การปฏิบัติธรรม บางครั้งอาจารย์ก็แพ้ลูกศิษย์ ลูกศิษย์นั่งหลับ อาจารย์ก็ไปสะกิด อย่านั่งหลับสิ สะกิด วันหลังมา อาจารย์นั่งหลับบ้าง อาจารย์นั่งหลับลูกศิษย์ก็ไปสะกิด อาจารย์ อาจารย์นั่งหลับ ผมไม่นั่งหลับแล้ว ผมไปเฝ้าอาจารย์ผม อาจารย์อุบายอาจารย์ร้ายกาจกันนะ ผมไม่นั่งหลับหรอกผมไปเฝ้าอาจารย์ผม วันหลังมาลูกศิษย์มันหลับ อาจารย์ก็บอกว่า เฮ้ยยังนั่งหลับสิ ผมไม่นั่งหลับหรอกครับผมไปถามอาจารย์ของอาจารย์ว่าอาจารย์ผมมาหรือเปล่า ใช่ไหม เนี่ยเหนือควายยังมีควาย ผมไม่หลับหรอกครับผมไปถามอาจารย์ของอาจารย์ว่าอาจารย์ผมมาหรือเปล่า อาจารย์นี่ว่าเหลี่ยมคมแล้วนะ แล้วก็เหลี่ยมคมนะผมไม่หลับหรอกผมไปเฝ้าอาจารย์ผม ก็หลับไป มันแก้ตัวไป เพราะอาจารย์ผม ลูกศิษย์มันหลับบ้างเลย อาจารย์ไปสะกิดเข้า ผมไม่หลับหรอกครับผมไปถามอาจารย์ อาจารย์ของอาจารย์ว่าอาจารย์ผมมาหรือเปล่า แพ้เลย แพ้ลูกศิษย์ เขาว่า ไหวพริบกับปฏิภาณเนี่ยไม่เหมือนกันนะ ไหวพริบกับปฏิภาณเนี่ยเหมือนกันบางคนในปฏิภาณดี บางคนในปฏิภาณดีแต่ขาดไหวพริบ ปฏิภาณดีแต่ขาดไหวพริบ เพราะว่า มีเด็กสองคน อีกคนหนึ่งมันปฏิภาณดี คนเนี้ยปฏิภาณดีฉลาด ฉลาดกับพวกมากเลย ปฏิภาณ ชวนเพื่อนไปเที่ยว เฮ้ยไปเที่ยวด้วยกัน เพื่อนโดนชวนบอกไม่มีตังค์สักบาทจะไปไงอ่ะ ไอ้เพื่อน ที่ปฏิภาณดีอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่มีตังค์ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปขอพญานาคกันเขาว่า ไอ้ปฏิภาณดีเขาบอก เดี๋ยวไปขอพญานาคกัน ไอ้คนไหวพริบดีว่าไอ้นี่มัน ยังไงเก็บกลวะ ที่ขอพญานาค แต่ถ้ามัน เดินผ่านสะพานตู้มผ่านสะพานมันก็โดดน้ำโดดน้ำแต่ก่อนจะโดดน้ำมันกำตังมันอยู่ไม่ให้พวก กำตังไว้บาทหนึ่ง บาทหนึ่ง โดดตู้ม แม่พญานาคให้กูบาทเดียวอะ พญานาคให้กูบาทเดียวอะ ไอ้ไหวพริบ พอไหวพริบพอดีเนี่ยคนเนี้ย พอโดดตูม เฮ้ย พญานาคก็บอกหมดทั้งแบ่งคนละสองหลึง ฮะเปียกทั้งคู่ เปียกทั้งคู่แบ่งคนสองหลึงก็ไม่ต้องโดดน้ำทั้งคู่ เฮ้ยพญานาคก็บอกหมดแห่งแบ่งคนละสองหลึง ไอ้นี่มันเก่งนะ ไม่โดนเพื่อนเก่งกว่า เรียกว่าไหวพริบไหวพริบเดี๋ยวเดียวแป๊บเดียวฉลาด ปฏิภาณเนี่ย บอกว่า มีคนคนหนึ่ง เขา ไปหาหมอดู หมอดูบอก หาหมอดูก็บอกหมอ ผมเป็นไรเนี่ยจนหน้าดูเลยจน หาเช้ากินค่ำไม่พอกินเนี่ยจน จนกระทั่งเวลาเนี่ย มีผ้ากำมาผืนหนึ่งกับฝานเล่มเดียว ไปหาหมอดู หมอดูเห็นปั๊บมันบอก มึงไม่มีอะไรเหลือเลย <laughs> ขวานก็ไม่เหลือผ้ากำมาก็ไม่เหลือ อะไร ชะตาถึงขนาดนั้นจะเลยมันก็เถียง ชะตาถึงขนาดนั้นจะเลยผมมี ผ้ากำมากับฝานอยู่เล่มเนี่ย หมอไม่มีเลยไม่มีอะไรเหลือเลยมึงอะ มึงไม่มีอะไรเหลือเลย หมอมันดู เดินกลับมานกน้อยใจในตัวเองว่าตายแล้ว ทำไมเป็นอย่างนี้ เหลือผ้ากำมาผืนเดียวกับฝานเล่มหนึ่ง หมอดูบอกยังไม่มีอะไรเหลือเลยอ่ะ คิด คำนวณตัวเองว่าแหมมันน้อยใจ พอเหลือบไปเห็นหมูก็สิ หมูป่ามา หมูป่ามันเดินผ่านมา เอาขวานเฟี้ยงหมูเฟี้ยงหมูป่าไวใจโหง เฟี้ยงตุ้ม หมูมันหลบฝานลงน้ำไปเลย ถอดผ้ากำมางมฝาน ถอดผ้ากำมางมฝาน หมูมาไงวิ่งพุดพอมาไปเลย แม่นไหม หมอดูแม่นไหม มึงไม่มีอะไรเหลืออะไรไม่เหลือจริงๆอ่ะ เราสู่กันฟังเฉยๆมัน หมอดูเนี่ยไปเชื่อมากนัก เพราะว่า ดวงชะตาราศีที่กำหนด ยังแพ้กฎแห่งกรรมเราทำไว้ จะชั่วดีที่กายวาจาใจ มันไม่ใช่ดาวดวงอย่าห่วงเลย ดาวดวงมันเครื่องประกอบเฉยๆชะตาชีวิต วันเดือนปี ผมไม่เคยดูดวงไม่เคยดูแต่ผม ชอบถามโยม ชอบถามโยม โยมก็ชอบดูดวง ผมบอก โยมดูดวงเนี่ยนะ ดวงนั้นเหมือนหอกนะหอกไม่ใช่ดาบนะ ท่านเคยเห็นหอกไหม หอกมีสองคม แทงปึ๊กเข้าไปเนี่ยเข้าทั้ง สองด้านเลย ดาบถ้าทางสันฟันไม่เข้า ทั้งฟันทั้งคมนี่เข้า หอกแทงปุ๊บ มันมีสองคมเข้าทั้ง หมอดูเนี่ยเหมือนหอก เหมือนดอกหอกเพราะอะไร ท่านฟังให้ดีนะ ถ้าดูเขาดี เขาก็ยิ้มตั้งแต่ที่เราดูอยู่เนี่ยเขายิ้มไปเรื่อยเลย ยิ้มเขาว่าวันนี้หมอดูดวงดีน่าดูเลย ในขณะเดียวกันหมอดูก็ชะตาขาดเนี่ยไอ้นี่ชะตาขาด นั่งหน้าเศร้าไปเลยไหม ทักคนเดียวเนี่ย คนทักคนเดียวอ่ะบอกดวงดีเนี่ยยิ้ม ไปกลับบ้านไปซักผ้าซักผ่อนยิ้มหมอดูว่าดวงดี ยิ้ม ในขณะเดียวกันหมอดูคนชะตาขาดนะมึงอ่ะไม่เหลือหรอก ชะตาขาดแน่นอน นั่งหน้าเศร้าเลย นั่งหน้าเศร้าเพื่อนถามก็ พูดอะไรไม่ออกหมอก็ดู ดวงว่าชะตาขาด นั่งหน้าเศร้าเลยไหม ความจริงก็ไม่ขาดหรอก แต่คนนี้เศร้าไปแล้ว เศร้าไปแล้วแล้วไม่บอกด้วยนะวันไหนวันไหนจะขาดไม่ขาด อันนี้มันเศร้าตั้งแต่คนดูไปแล้ว เศร้าไปแล้ว ฉะนั้น ผมเคยถามโยมโยม สมมติเอานะ สมมติเอาอาตมาเป็นคนดูดวงโยม สมมติก็สมมติเอามาสมมติก็สมมติกันนะ สมมติว่าอาตมาเป็นคนดูดวงโยม โยมเกิดวันอะไร ปีจอวันจันทร์เดือน 7บอกหมอใช่ไหม ฉันเกิดปีจอวันจันทร์เดือน 7หมอบอกอุ้ย ไอ้ปีจอวันจันทร์เดือน 7มันจะตาขาดนี่ ไอ้ คนมาดูตกใจเลยบอก สงสัยแม่บอกผิดไม่วันอังคารกับวันอาทิตย์ นะ เลี่ยงไปแล้ว โดดวันจันทร์ไม่เอาแล้ว เอาวันอังคารกับวันอาทิตย์ มันก็ไม่ขาดดิ เข้าข้างตัวเองนั่นนะ ปีจอวันจันทร์เดือน 7ใช่ไหมปีมันต้อง12เดือน เดือนมันต้อง30วัน แต่วันเนี่ยมันแค่7วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์จันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยวันอยู่ เร็ว พอดูปั๊บ สงสัยแม่บอกผิดไม่วันอาทิตย์ก็วันอังคาร รอดไป รอดไปชะตาไม่ขาด ก็หมอบอกชะตาขาดเนี่ย ปีจอวันจันทร์เดือน 7ใช่ไหม หมอชะตาขาดเขาบอกว่าไม่สงสัย หนูฟังมาผิด หนูฟังมาผิดสงสัยไม่ใช่ไปวันจันทร์หรอกไม่วันอาทิตย์ก็วันอังคารนะ รอดไปได้ กลัวหมอดู คนชินแส ชินแสดูมั่นแม่นเลย แม่น แต่ชินแสลืมดูตัวเอง ชินแสลืมดูตัวเอง วันนั้นชินแสต้องพาไปดูพระเจ้าอยู่หัวสิ ดูพระเจ้าอยู่หัวบอกพระองค์ในชะตาจะขาด เจ้าอยู่หัวไม่เสวยอาหารเลย เศร้าเลย เพราะชินแสมันดูแม่นนะ พระองค์ชะตาตกชะตาขาดชะตาขาดนะ เจ้าอยู่หัว เศร้า เศร้าเลย มาได้ก็รักพระองค์ พระองค์เป็นไร ก็หมอก็ดูอ่ะ ชะตาขาดอ่ะ หมอไหนก็หมอข้างวังอ่ะนะ ก็ดูชะตาขาดพระองค์ไม่เสวยอาหารเลย เสวยไปทำไมเรากินไปทำไมอ่ะกินก็ตายไม่กินก็ตาย ไม่กินอ่ะ หมัดเล็กมันรักพระเจ้าอยู่หัวเห็นไหม มันไปเลย รู้ใช่ไหม ดูว่าเจ้าอยู่หัวชะตาจะขาด ใช่ แล้วดูรู้เปล่า หรือชะตาขาดหรือดูรู้เปล่า ชะตาขาดนะโอ้ย หัวไม่ขาดหรอกหัวอายุยืน หัวอายุยืนร่วมร้อย90 ฝาร่วมร้อย พูดจบปั๊บมาเล็กมาดาบฟัน ฟันหัว หมอปั๊บขาดเลย ขาดไปฮะพี่หัวพงไม่ขาดแล้วนี่มันขาดแทนแล้ว เห็นไหม ไอ้ความจงรักภักดีอ่ะ ความรักจงรักภักดีอ่ะ พระองค์ไม่เสวยอาหารเลย เสวยไปทำไมอ่ะกินไปทำไมกินก็ตายไม่กินก็ตาย ไม่กินไม่เสวยหรอก มันก็โมโหดิ หมอที่ไหนหมอข้างวังอะนะก็ดู รู้ใช่ไหม ดูจะอยู่ว่าจะตัดขาด ใช่ หรือดูหรือเปล่าจะตัดขาด เฮ้ยอ้วนไม่ขาดหรอกอ้วนอายุยืน พูดจบป๊อบ มีดชักดาบป๊อบ ฟันหัวหิ้วให้อยู่พงไม่ขาดแล้วนี่มันขาดแทนแล้ว นี่ ดวงชะตาราศีที่กำหนด ยังแพ้กฎแห่งกรรมเราทำไว้ จะชั่วดีที่กายวาจาใจ มันไม่ใช่ดาวดวงอย่าห่วงเลย ดาวดวงเป็นเครื่องประกอบ นะ ดาวดวงเป็นเครื่องประกอบชะตาราศีของคนเนี่ย มันเปลี่ยนทุกวันรู้ไหม เนี่ยเราสร้างความดีเนี่ยเปลี่ยนทุกวันนะ เปลี่ยนทุกวันไม่ใช่อยู่งี้นะ ชะตาราศีเนี่ยมันเปลี่ยนทุกวัน เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยถึงบอกว่าเอาวันนี้เคราะห์ดีนะ วันนี้เคราะห์ไม่ดีนะ ถ้าไปทักเข้าดีไม่ดี เศร้าเลยเศร้า เนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อนะเชื่อ ดวงนะเชื่อ นะ แต่บางครั้งมันคลาดเคลื่อนได้มันผิดได้ เวลานี้ คนดูดวงเนี่ย ผิดหวังเยอะ ผิดหวังเยอะเมื่อก่อนนี่เขาบอกว่า สนามหลวงเนี่ยมีต้นมะขามบาน ขามหมอดูโคนต้นมะขาม หมอดูชาวบ้านนั่งโคนต้นมะขามคนละต้นละต้นละต้นหมอดู ไอ้คนนี้ก็ไม่มีใครมาดูเขาบอก แหมวันนี้ไม่มีใครมาดูเลยเขาว่า ไอ้เพื่อนเขาบอกเอ้า ก็มึงนั่งตรงนี้มึงไม่ดูซะก่อนเราจะมีใครมาดูเปล่า มึงนั่งตรงนี้มึงไม่ดูซะก่อนเราจะมีใครมาดูเปล่า อันนี้เงียบเลย ลืมดูที่นั่ง แหมวันนี้ไม่มีใครมาดูเลย อ้าวพอก่อนมึงนั่งตรงนี้มึงดูที่ไม่ดูก็มีคนจะ มาดูเปล่า แล้วส่วนมากหมอดูเนี่ยผู้หญิงจะดู ผู้หญิงจะดูผู้ชายไม่เคยดู ผมไม่เคยดูใครหรอกผมไม่เคยดูใครเขาจะไปขึ้นบ้านใหม่แต่งงานออกไปนู่น หาพระนู่นไปดูไป พระก็บวกลบคูณหารถูกบ้างไม่ถูกบ้าง พรหมชาติมันก็แม่นไม่แม่นมึงเนาะ ตลาพรหมชาติหัวใหญ่เลย องค์นี้พอซื้อมาหัวหนึ่ง โยมขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมเอ้าขึ้นใหม่ เปิดดูวันนู้นวันนู้นวันนู้นดู พ่อยาถ้าไม่เอางั้นเนี่ย พ่อ หนูจะขึ้นบ้านใหม่อ่ะพ่อดูให้หน่อย พ่อบอก มึงมีเสายังอ่ะ มีแล้ว ปูนมีไหม มีเอาขึ้นได้เลย มีเสามีปูนขึ้นบ้านได้เลย พ่อยาถ้าไม่ยอมไม่ยอม ไม่เล่าของคำ พระวัญญาณท่าเขา ท่านเล่าท่านเองนะท่านบอกท่านเอง ท่านไปเทศ เขานั่งรถไฟมา นั่งรถไฟมาที่มีคน สูงอายุคนหนึ่งนะ ศรัทธาหลวงพ่อมากเลย ศรัทธาหลวงพ่อมาก เอาประหลัดขิกมาถวายหลวงพ่อ พ่อครับผมศรัทธาหลวงพ่อผมถวายหลวงพ่อ พ่อบอกไม่เอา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  อาตมามีตัวเดียวก็ยุ่งตายแล้ว ฮะ แน่ไหม อาตมามีตัวเดียวก็ยุ่งตายแล้ว ท้ามาเล่นกับท่านได้เหรอ ยอมหรอก มีองค์เดียว เมืองไทยใคร มรณภาพอายุ93มั้ง93พ่อยันท่านี่ พูดเก่งพูดตรง พูดตรงพระเถระผู้ใหญ่กลัวเลยอ่ะ กลัวเลยจี้จุดกลัวเลย ท่านไป เป็นประธานสร้างโบสถ์วังน้อย สร้างโบสถ์มหาลัยวังน้อยไว้เป็นวัดละ เป็นวัด วังน้อยวัด มหาลัยวังน้อยอ่ะ เป็นวัดปีกายมั้ง มหาลัยที่เขาไปเรียนปริญญาตรียาโทยาเอกอ่ะ พ่อท่านเป็นประธาน150 ล้านโบสถ์หลังเนี้ย อันนี้พ่อป่วยเนี่ย ป่วยโบสถ์ก็ได้ครึ่งเดียว โยมอาตมาป่วยนะมาป่วยไม่ไหวอ่ะจะอยู่รอดไม่รอดก็ไม่รู้ พูดทำท่าจะร้องไห้ โยมช่วยอาตมาหน่อยนะ ถ้าไม่ช่วยอาตมาอาตมาก็นอนตายตาไม่หลับ มา โบสถ์ก็ยังไม่เสร็จ พูดไปพูดไปโอ้โหโยมไปช่วยกันน่าดูเลย พ่อยานทะ พูดซึ้งพูดเก่ง โยมช่วยอาตมาหน่อยนะ อาตมาป่วย โบสถ์ก็ยังไม่เสร็จอาตมาเป็นประธานสร้างเขา สร้างโบสถ์เขาแต่โยมไม่ช่วยอาตมา โบสถ์ไม่เสร็จแน่นอนอาตมาก็ป่วยอยู่เนี่ย จะทัน ทำไมเห็นโบสถ์จะไม่ได้ คนนู้นก็ช่วยคนนี้ก็ช่วย วิธีการพูดของแต่ละองค์ไม่เหมือนกัน นะ เราเรื่องขำๆเรื่อง หลวงตากับเณร ตาเขาไปเทศ เณรก็ไปเทศ เณรมันเทศเก่งนะ เณรมันเทศเก่ง เณรมันเทศเก่งโยมถวายดอกไม้กับปัจจัยมาแค่นี้ ดอกไม้กับปัจจัย วันหลังเณรเพิ่งตาไปเทศบ้าง ตาไปเทศ มาอวดเณรเลยเณรเทศสู้ผมไม่ได้หรอก เณรไปเทศได้ซองปัจจัยมาซองดอกไม้กำกันเองผมเนี่ยเห็นไหมตาบอก ผมไปเทศมาเนี่ย ผมได้พัดลมมาตัวหนึ่ง ขวานเล่มหนึ่ง <laughs> ปัจจัยอ่ะในเล่นงานเลยตา ที่โยมถวายพัดลมกับขวานนะตารู้เปล่าอะไร ตาไม่รู้ ขวานมันถากคนอื่นได้มันถากตัวเองไม่ได้ แน่ไหม พัดลมมันเป่าคนอื่นเย็นตูดมันร้อน น้อยหานี่มันเล่นงานกูแล้ว เต็มฉลาดหัวดีอะ ขวานมันถากคนอื่นได้ แต่มันถากตัวเองไม่ได้มันดำถากได้ไหมล่ะ พัดลมมันเป่าคนอื่นไม่เย็นแต่ตูดมันร้อน ตาบอกไอ้หามันด่ากูเปล่าเนี่ย ฉลาดคงฉลาดฝ่านะ คนเรานี่ดูถูกกันไม่ได้ นะ ดูถูกกันไม่ได้บางครั้งนี่ การพูดการจาเนี่ย มันก็ต้องให้อภัยกัน นะ ให้อภัยกันก็มีขำขำ ไม่อภัยกันไม่ยุ่งกันนะ ผมก็เจอหลายๆองค์ การอยู่ร่วมกันเนี่ยหมู่มากคึกฤทธิ์บอก หลายชีวิต คึกคิดบอก คึกฤทธิ์ปราโมทย์บอกหลากหลายชีวิตหลากหลายชีวิต คนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้ มันมองมุมฟ้าง มุมฟ้างไม่ได้ ว่าคนใดคนหนึ่งจุดใดจุดหนึ่ง มองมุมฟ้างก็ต้องคิดว่า หลากหลายชีวิต การอยู่ร่วมกันเนี่ยเวลาเนี่ยมั้ย ร้อยฝ่าก็ร้อยชีวิต ใช่ไหม ร้อยชีวิตสุขบ้างทุกข์บ้างดีใจบ้างเสียใจบ้าง เศร้าบ้าง เหงาบ้าง ปนเปกันไปอ่ะ เนะ เหลือไม่กี่วันแล้ว สู้ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้อ่ะ วันนี้หนาว หนาวมากบางคน ไม่อยู่ไม่สุขแล้ว ไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยนะ ไม่เอาอ่ะ มันหนาวแล้วก็หาย มันมามันก็ไป มีไหนมาแล้วก็อยู่ไม่มีหรอก เดี๋ยวมาก็ไปหนาวลมห่มผ้าหนาวฟ้าผิงไฟ แต่บางคนไม่เคยหนาวก็โอ้ยหนาวน่าดูเลย หนาว ธาตุไม่เหมือนกันนะ ให้พรกัน สัพพโลกวินิมตตุสัม เนววัยจิตวสัมภเว กันดวเนียมพุทโธจตุวัง ปี ดิโย วิวัชชัน โรโก วินัยสตุมา วันตรายโย สุขีติ ภวะอภิวาทนาสี ริ อิโนจันตารโอธัมมา ยายุวันโน สุ ขัง กลับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตัง สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมัง สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก สังฆังนะ พักกัน